สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ มาดูกันนะครับว่าเฟดเนี่ยนะกำลังจะบอกอะไรแก่โลกนะครับเมื่อปล่อยนะครับเงินเฟ้อเนี่ยเป้าหมายให้ทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ในบางขณะนะครับโดยที่คงดอกเบี้ยที่ศูนย์นะครับ สิ่งที่จะคุยวันนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากนะการประชุมของ Jackson Hole Symposium สองพันยี่สิบ นะในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมปี หกสาม ที่ผ่านมานี้นะครับโดยทางประธานเฟดนะครับนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของเป้าหมายนะนโยบายทางการเงินนะโดยทางนายเจอโรม พาวเวลนะครับก็ได้พูดถึงว่านะเขาได้ปรับนะจากเดิมเนี่ยที่ใช้อัตราเงินเฟ้อเป้าหมายนะที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าเฟดเนี่ยจะใช้อัตราเงินเฟ้อเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับถ้ามันแตะถึงเนี่ยเฟดก็จะดำเนินนโยบายทางการเงินนะเช่นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเพื่อจะลดความร้อนแรงของอัตราเงินเฟ้อนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเฟดจะเปลี่ยนใหม่นะจะเปลี่ยนเป็น อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยนะเป้าหมายอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยที่มีความยืดหยุ่นนะแปลความหมายก็คือว่านะต่อไปเนี่ยนะเฟดนะจะปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อนะครับสูงขึ้นกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคนะครับในขณะที่บางครั้งก็ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ แต่บางครั้งสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะครับโดยที่ Federal Reserve เนี่ยนะจะไม่เข้าไปขยับ ดอกเบี้ยนโยบายเลยนะพูดง่ายๆคือแช่นโยบายดอกเบี้ยเป็นศูนย์นะหรือ Zero Interest Rate Policy เนี่ยยาวเลย โดยที่ปล่อยให้เงินเฟ้อเนี่ยนะเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับจากเดิมเนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้ค่าเฉลี่ยนะแต่ว่ารอบนี้เขาบอกว่าเขาจะใช้ค่าเฉลี่ยนะครับแปลความหมายคือสมมติเดิมนะครับนะทศวรรษที่แล้วเนี่ยอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะจะให้เงินเฟ้อทะลุขึ้นไป สองจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะให้มันอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจากความหมายนัยยะแบบนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปก็เกิดการตั้งคำถามในนักลงทุนใช่ไหม นะว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับนะแล้วสื่ออะไรออกมานะครับซึ่งในวันแรกนะครับของการนะครับที่ประชุม Jackson Hole Symposium เนี่ยก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับนะมีการ เทขายทองคำนะเขาเรียกว่ามันมีการแกว่งตัวดีกว่ามีทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยนะแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยขึ้นลงเจ็ดสิบสองดอลลาร์ต่อออนนะครับนะแล้วก็ต่อมานะก็มีการตั้งคำถามอย่างนักลงทุนนะครับว่า เออมัน มันมีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะเกี่ยวกับเรื่องของความน่าเชื่อถือของสถาบันใหญ่ๆนะครับหรือว่าเอ่อเรื่องของเอ่อความน่าเชื่อถือนะครับนะในเรื่องของระบบการเงินโลกนะ แล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือเนี่ยของความโปร่งใสนะอันนี้เป็นคำถามนะครับที่นักลงทุนตั้งขึ้นมา จึงทำให้หลังจากที่มีการประชุมจบ Jackson Hole Symposium นะครับเราจะเห็นว่าทิศทางของราคาทองคำเนี่ย นะหลังจากที่จบการประชุมเนี่ยนะก็ยังขึ้นอยู่นะครับนะก็ยังขึ้นอยู่นะก็ไม่ได้ร่วงลงมานะเพราะว่าถ้าเกิดนักลงทุนเชื่อมั่นนะครับในนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางเนี่ยราคาทองคำมักจะร่วงลงมานะครับแต่การประชุม ของ Jackson Hole Symposium สองพันยี่สิบ ที่จบลงเนี่ยราคาทองคำมันรู้สึกจะขยับสูงขึ้นก็บ่งบอกถึงว่านักลงทุนเนี่ยนะยังมีความเชื่อมั่นอยู่นะครับในเรื่องของ ทองคำนะเหตุผลเพราะว่าอาจจะฟังดูนะครับทิศทางนโยบายนะครับของเฟดหรือเป้าหมายนะของอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยนะครับที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับทำให้เกิดความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะถึงระบบการเงินโลกนะครับว่า จะบริหารจัดการอยู่หรือเปล่านะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะการเปลี่ยนเป้าหมายนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ทำให้นะความเชื่อมั่นนะครับสาธารณชนเนี่ยนะครับก็ ก็ลดลงนะมันก็มี ความกดดันนะต่อความเชื่อมั่นนะต่อองค์กรใหญ่ๆ นะครับนะก็ถึงทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะขยับตัวสูงขึ้นนั่นเองคราวนี้เรามามองดูนะครับว่ามุมมองของนักวิเคราะห์ในสหรัฐนะครับอย่าง Professor Richard Wolff เนี่ยนะครับเขามองอย่างไรโดยเขาได้การพูดคุยกับพิธีกรนะครับรายการหนึ่งนะโดยพิธีกรถามว่าการที่ประธานเฟดกล่าวว่าตลาดแรงงานเนี่ยที่แข็งแกร่งนะไม่สามารถต้านทานนะหรือทนทานได้นะโดยปราศจากการ ทำให้เกิดการทะลุขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยนะความหมายเนี่ยนะมันมีนัยยะอย่างไรนะครับทาง Professor Wolff นะครับเขากล่าวว่านั่นคือ Phillips Law นะครับหรือว่า Phillips Curve นะซึ่งเป็นการเลือกระหว่างถ้าไม่ต้องการเงินเฟ้อนะราคาสินค้านะครับก็จะพุ่งขึ้น คุณต้องเลือกให้มีการว่างงานนะครับ มากนั่นเองและในทางตรงกันข้ามนะครับก็คือถ้าคุณมีการว่างงานที่ต่ำนะเงินเฟ้อนะหรือราคาก็จะสูงขึ้น และนายพาวเวลนะครับนะก็พูดถึงกฎตัวนี้นั่นเองนะครับอะไรที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะเข้าใจเกี่ยวกับข้อความที่นายเจอโรมพาวเวลพูดก็คือว่ามันเป็นสัญญาณของความสิ้นหวัง นะเฟดเข้าใจนะครับว่าชนชั้นการเมืองของประเทศนี้นายทรัมป์และพรรครีพับลิกันฝั่งหนึ่งและนายไบเดนและพรรคเดโมแครตอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ได้มีการจ้างคนว่างงานนะครับและใส่พวกเขากลับไปทำงานเลยซึ่งเป็นเพียงหนทางเดียวนะครับที่จะได้ รับตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งนี้นะครับนะซึ่ง นายพาวเวลนะครับได้สร้างขึ้นในสุนทรพจน์ของเขา มันควรจะต้องเป็นการจ้างงานของรัฐบาลนะครับบนทางที่พวกเราเนี่ยเคยทำในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ พรรครีพับลิกันนะครับไม่ได้กำลังทำมันอย่างชัดแจ้งและข้อเสนอของนายไบเดนนะครับที่จะใช้เม็ดเงิน สามแสนล้านดอลลาร์ก็เป็นอะไรที่ไม่เพียงพอนะครับอย่างน่าหัวเราะขบขันนะที่จะได้รับการจ้างงานนั้นนะดังนั้นเฟดนะครับจึงประจักษ์ความจริงว่านะพวกเรากำลังจะมีการว่างงานขนาดใหญ่โตเป็นระยะเวลายาวนานและนั่นคือนะที่พวกเขาทราบว่ามันเป็นอันตรายดังนั้นอะไรที่พวกเขากำลังทำมันก็คือว่าพวกเขากำลังจะเท นะครับเอาเงินเทเข้ามาในเศรษฐกิจนะพวกเขากำลังนะที่จะไม่ปรับอะไรเลยนะสำหรับพวกบรรดาธนาคารและองค์กรใหญ่ๆนะครับในการกู้ยืมเงินนั้นนะครับพวกเขากำลังปั๊มเงินนะเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับให้เข้าไปในเศรษฐกิจและถ้าสิ่งนั้นนะครับมันนำไปสู่การเพิ่มสูงขึ้นนะของบรรดาราคาต่างๆนะครับพวกเขาก็จะไม่สนใจนะไม่แคร์อีกต่อไปนะครับเหตุผลก็คือเนื่องจากว่าต้นทุนของการว่างงานเนี่ยเป็นอะไรที่รับไม่ได้ทางการเมืองอีกต่อไป ซึ่งนะพวกเขาเลือกที่จะเสี่ยงต่อปัญหาเงินเฟ้อเนื่องจากว่าพวกเขาหวังว่ามันจะน่าสะพรึงกลัวน้อยกว่าปัญหาการว่างงาน เป็นความหมายอะไรสำหรับชนชั้นคนทำงานหรือ working class นั่นคือความทารุณนะครับที่ มากขึ้นนะมันยังไม่มาเนื่องจากว่านะครับจากการคาดเดาของผมเนี่ยก็คือเงินที่พวกเขาเทเข้ามาในขณะนี้นะมันคล้ายกับเงินที่พวกเขาเนี่ยได้ได้ดำเนินการเทมาตลอดนะครับก็จะเข้าไปในเงินเฟ้อในตลาดหุ้นซึ่งเป็นหนทางเดียวนะครับที่บรรดาหุ้นต่างๆเนี่ยมันขึ้นสูงต่อไปในช่วงหกเดือนที่แล้วหรือนับเป็นปีก่อนหน้านี้นะดังนั้นมันจะไม่ work ในขณะที่นะครับส่วนที่เหลือของพวกเราเนี่ยกำลังมีอุปสรรคปัญหาอยู่แล้วในการหารายได้ให้พอกับรายจ่าย พวกเรานะจะค้นพบว่าบรรดาราคาต่างๆกำลังเพิ่มสูงขึ้นเนื่องมาจากอะไรที่นโยบายเฟดแฝงนัยยะไว้ และดังนั้นนะครับพวกเรากำลังจะมีช่วงเวลาที่ยิ่งยากลำบากมากขึ้นสิ่งนี้เป็นความทารุณของชนชั้นทำงานนะครับณช่วงของระยะสุดท้ายของระบบที่ไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปนะครับนี่เป็นมุมมองของ Professor นะริชาร์ดบูมนั่นเองส่วนมุมมองของนักวิเคราะห์ท่านอีกท่านนะครับก็คือนายปีเตอร์ชิฟนะครับก็ได้มองนะเรื่องประเด็น ที่เฟดมีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับนะจาก ไอตัวอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายเนี่ยเป็นอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นเนี่ยนะครับโดยสิ่งที่นายปีเตอร์ชิฟมองก็คือว่านะครับอย่างนี้แปลว่านะครับเดิมเนี่ยนะเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยนะครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ราวๆ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแปลว่านับจากนี้ไปเนี่ยเฟดจะปล่อยให้มันเฟ้อได้นะถึง สองจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาใช้ค่าเฉลี่ยนะครับสิ่งที่ปีเตอร์ชิฟนะตั้งคำถามก็คือว่าทำไมนะครับนะเงินเฟ้อถึงจะต้องทำให้มันเฉลี่ยนะครับที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าเป็นการเอาของเก่านะในทศวรรษที่แล้ว หนึ่ง หนึ่งจุดห้า มาถัวเฉลี่ย กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือมากกว่าสองอาจจะเป็น สองจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะหรือเป็นนัยยะที่บอกว่าเฟดนะครับกำลังจะปล่อยให้นะครับเงินเฟ้อ เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะอันนี้สิ่งที่นายปีเตอร์ชิฟตั้งคำถามนะครับคราวนี้เรามาดูว่านะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะที่เกิดขึ้นนะครับนะเอ่อมันเกี่ยวข้องยังไงนะเกี่ยวกับเรื่องของ Phillips Curve นะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Phillips Curve เนี่ยคืออะไรนะ Phillips Curve เนี่ยคือนะกราฟเป็นกราฟนะครับที่แสดงความสัมพันธ์นะเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับนะที่อยู่ในแกน x นะครับกับเรื่องของอัตราที่อัตราเงินเฟ้อที่อยู่บนแกน y นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานนะครับที่อยู่บนแกน x นะครับมัน Phillips Curve มันมีความสัมพันธ์อย่างนี้นะครับก็คือมันเป็นส่วนผกผันกันนั่นก็คือในขณะที่มีอัตราการว่างงานมากๆนะครับถ้ามีอัตราการว่างงานมากๆอัตราเงินเฟ้อจะต่ำ นะครับในลักษณะตรงกันข้ามนะครับถ้ามีอัตราการว่างงานต่ำเงินเฟ้อจะสูงนะครับอย่างในรูปนี้จุด A จุด A เนี่ยคือมีอัตราการว่างงานสูงที่แกน x นะครับก็จะมีอัตราเงินเฟ้อต่ำนะครับที่จุด B นะจะมีอัตราการว่างงานต่ำก็จะมี อัตราเงินเฟ้อที่สูงนะครับอันนี้เป็นลักษณะ นะของไอตัว Phillips Curve นะครับ Phillips Curve ก็เป็นชื่อของนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งนะที่ชื่อฟิลิปนะผมจำนามสกุลไม่ได้นะเขาแสดงความสัมพันธ์ทางเศรษฐศาสตร์เอาไว้นะครับว่าเรื่องของอัตราการว่างงานสัมพันธ์กับอัตราเงินเฟ้อ แต่สิ่งที่แปลกคือในทศวรรษที่แล้วนะครับหลังจากที่เกิด Great Recession สองพันแปด เนี่ย ไอตัว Phillips Curve ตัวนี้มันดูเหมือนไม่ work นะครับเพราะว่าเราสังเกตนะครับอัตราการว่างงานที่ต่ำมากๆนะในระยะหลังๆเนี่ยนะครับอัตราการว่างงานที่ต่ำมากๆเนี่ยมันควรจะมีอัตราเงินเฟ้อที่สูงนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นครับ ในทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเงินเฟ้อนะครับไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงอัตราเงินเฟ้อเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดตั้งไว้เลย นะครับทำให้เป็นที่สงสัยว่าไอ้ตัว Phillips Curve เนี่ยมันไม่ work หรืออย่างไรนะครับทางสื่อนะหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆก็เหตุผลว่ามันเกิดมาจากการค้าออนไลน์นะครับที่ทำให้ราคาสินค้ามันถูกลงจึงทำให้มันไม่เกิดเรื่องของเงินเฟ้อทั้งที่อัตรานะครับการว่างงานนี้ต่ำมากเป็นประวัติการณ์ถ้าจำได้นะครับ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำมากแต่ทำไมอัตราเงินเฟ้อไม่สูงนะครับแต่มันก็ต่ำเหมือนกันไม่ถึงอัตราเงินเฟ้อเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ ก็แปลกใจแต่ก็เหตุผลไว้ต่างๆนานานะครับว่าหนึ่งในนั้นก็คือว่าการค้าออนไลน์นะครับทำให้ราคาของสินค้ามันลดต่ำลงนั่นเอง นะครับแต่ก็แปลกใจว่าทำไมในรอบนี้เนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่าประธานเฟดนะครับนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยกลับกลายมาใช้นะครับเรื่องของ Phillips Curve นะครับตัวนี้ทั้งที่มันดูหรือเหมือนเหมือนไม่ work นะครับในทศวรรษที่แล้วกลับมาใช้อ้างอิงนะครับว่าจะให้เงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเพื่ออะไรครับนะเพื่อจะให้การจ้างงานเต็มที่หรืออัตราการว่างงานต่ำนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองเรื่องของ Phillips Curve ตัวเนี้ย นะครับเหมือนกับการทำงานปกติของเขื่อนนะครับแปลว่าทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเรามองถึงเรื่องของการพิมพ์เงินออกมานะครับแล้วเติมเข้าไปในระบบนะทำ คิว อี หนึ่ง สอง สามนะแล้วเติมเข้าไปในระบบเนี่ยนะครับ ทำไมมันถึงไม่เกิด เงินเฟ้อใช่ไหมฮะทั้งที่อัตราการ ว่างงานเนี่ยนะครับนะก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากใช่ไหมฮะนะผมก็เปรียบเทียบเหมือนกับเขื่อน คือธนาคารกลางนะครับ Federal Reserve เนี่ยนะครับนะพิมพ์เงินพิมพ์เงินนะครับเติมเข้าไปในเขื่อนก็เหมือนน้ำนะ นะพิมพ์พิมพ์เงินเข้าไปในระบบการเงินนะก็เหมือนเติมน้ำเข้าไปในเขื่อนนะเติมไปเรื่อยๆนะยิ่งเติมก็ยิ่งสูงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าธนาคารกลาง สหรัฐเนี่ยนะ Federal Reserve เนี่ยมีความสามารถในการควบคุมประตูน้ำในการปล่อยน้ำควบคุมอัตราเร็วของน้ำควบคุมปริมาณน้ำได้นะครับทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ขยับสูงขึ้นนะครับด้วยเหตุผลเนี่ยนะมันจึงทำให้พิมพ์เงินออกมามากมายนะครับแล้วก็ ไม่เกิดเรื่องของเงินเฟ้อนะที่ผมเล่าให้ฟังนะครับอันนี้คือความสามารถนะครับนะของธนาคารกลางนะ Federal Reserve ในทศวรรษที่แล้วหลัง Great Recession สองพันแปด นะที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับในขณะที่อัตราการว่างงานเนี่ยนะต่ำนะครับแต่ว่าไอตัวเงินเฟ้อไม่สูงนะเงินเฟ้อเนี่ยไม่ถึงเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิยามนะครับเรื่องของ อัตรานะการว่างงานนะเพราะจริงๆแล้วอัตราการว่างงานเนี่ยมันใช่ตัวเลขนะที่ต่ำ สามจุดห้า หรือ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะมีคำถามตั้งอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วอัตราการว่างงานจะสูงกว่านั้นหรือเปล่านะเพราะหลังๆเนี่ยคนหนึ่งคนมันทำงานหลายจ็อบเหลือเกินนะครับมีการนับซ้ำนับซ้อนหรือเปล่านะครับนะเป็น gig economy อย่างเงี้ยนะครับก็จึงทำให้อัตราการ ว่างงานนี้ต่ำมากนะครับก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้การแปลความหมายนะอัตราการว่างงานที่ต่ำนะแล้วไอ้เงินเฟ้อต้องสูงเนี่ยมันผิดพลาดไปนะครับแต่โดยสรุปก็คือว่าเฟดเนี่ยนะครับในทศวรรษที่แล้วมีความสามารถในการพิมพ์เงินพิมพ์เงินพิมพ์เงินนะครับเข้าไปในระบบก็คือเติมน้ำเติมน้ำเข้าไปในเขื่อนและยังมีความสามารถในการควบคุมนะครับการไหลของปริมาณน้ำและความเร็วของน้ำได้นั่นเองนั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมดูเหมือน Phillips Curve เนี่ยนะครับมันทำงานไม่ปกตินะไม่เหมือนกับสภาวะปกติทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่พอผ่านมานะครับใน ขณะนี้นะครับทางประธาน Federal Reserve นะครับนายเจอโรม พาวเวลเนี่ยนะก็ได้พูดถึงการเอา Phillips Curve มาอ้างอิงนะครับโดยที่เขาบอกว่าการที่นะครับนะจะทำให้นะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับแข็งแรงนะมีอัตราการว่างงานที่ต่ำหรือพูดง่ายมีคนทำงานมากๆเนี่ยต้องปล่อยให้เงินเฟ้อสูงเป็นไปตาม Phillips Curve อันนี้อย่างเช่นที่จุด B นะครับเมื่ออัตรานะครับการว่างงานต่ำหรือมีการจ้างงานเต็มที่มากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อต้องสูงเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่า ประธานเฟดนะถึงทำไมถึงปล่อยให้เงินเฟ้อนะครับขยับสูงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เหตุผลก็คือเขาต้องการให้มีการจ้างงานนะครับ เพราะว่านะมุมมองตามที่ professor Richard Wolff พูดมาแล้วก็คือว่าประธานเฟดนะทราบดีว่านะครับนะถ้าปล่อยให้เงินเฟ้อนะมากขึ้นเนี่ยยังดีกว่าปล่อยให้คนว่างงานมากๆนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าดูใน Phillips Curve แบบว่าถ้ามีคนว่างงานมากๆนะครับนะถึงแม้เงินเฟ้อต่ำนะแต่ปัญหาใหญ่ตามมา เพราะฉะนั้นเขาจึงเลือกปล่อยให้นะครับนะเงินเฟ้อมันพุ่งสูงขึ้นให้อัตราการว่างงานต่ำๆนั่นเองนะก็แปลว่าสิ่งที่เฟดเนี่ยมองอยู่ในขณะนี้นะครับก็แปลว่า ไอ้น้ำที่พิมพ์และน้ำที่ออกมามากๆนะครับที่เกิดจากการพิมพ์เงินพิมพ์เงินเข้าไปในระบบเนี่ยเหมือนน้ำที่เติมเข้าไปในเขื่อนเนี่ยมันขึ้นสูงมากหรือเปล่านะมันมีแรงกดดันนะครับมีแรงกดดันนะครับต่อความสามารถของเขื่อนหรือเปล่านะเรานึกถึงเรื่องของน้ำท่วมในจีนนะนะก็คือเมื่อเรามีปริมาณน้ำมากๆนะเข้ามาเนี่ยมันมีแรงกดดันต่อเขื่อนหรือเปล่าทำให้เฟดเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้แบบทศวรรษที่แล้วนะครับ ที่สามารถทำให้อัตรานะการว่างงานเนี่ยต่ำด้วยนะแล้วก็เรื่องของไอ้ตัว เอ่อเงินเฟ้อก็ต่ำด้วยแต่คราวนี้เนี่ยนะดูเหมือนว่าเฟดจะปล่อยให้เป็นกลไกนะครับมากขึ้นโดยการที่นะปล่อยให้เงินเฟ้อเนี่ยมันทำงานเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับโดยที่ จะเน้นไปที่เรื่องของเลือกนะเอาเรื่องของอัตราการว่างงานต่ำหรือให้มีการจ้างงานมากๆนะเป็นเรื่องใหญ่กว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เรากำลังจะบอกว่านะครับนะ การทำงานของเฟดนะครับในขณะนี้นะกับเฟดเมื่อทศวรรษที่แล้วนะหลัง Great Recession ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยเริ่มไม่เหมือนกันนะดูเหมือนว่าปริมาณน้ำที่เข้ามาในเขื่อนเนี่ยจะมีแรงกดดันนะครับที่มากนะครับทำให้เฟดเนี่ยดูเหมือนว่าความสามารถในการควบคุมนะความเร็วน้ำและประตูน้ำเนี่ยได้ไม่เหมือนเดิมนะทำให้เฟดเนี่ย ต้องวางแผนเลยว่าต้องเปิดระบายน้ำให้มากนะครับให้ลดแรงกดดันตัวนี้นะด้วยปริมาณหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้นนะด้วยปริมาณเงินที่เติมเข้าในระบบมากขึ้นนะว่าเหมือนกับเรื่องของน้ำท่วมที่จีนนะครับนะมันมีฝนตกมาเยอะแยะเลยนะมันน้ำก็เต็มเขื่อนเต็มเขื่อนก็มีแรงกดดันเพราะฉะนั้นเขื่อนของจีนก็ระบายน้ำอยู่เลยนะครับนะจนบางครั้งเนี่ยนะระบายจนน้ำท่วมไปหมดเลยนะครับนะต้องระบายเพราะกลัวเขื่อนพังนะเพราะว่ากลัวเขื่อนแตกเขื่อนร้าวเขื่อนพังนะครับก็ต้องเร่งระบายน้ำอยู่เลยนะแม้ขนาดเร่งระบายน้ำนี้นะครับในบางจุดของเขื่อนจีนเนี่ย ก็ยังแตกเลยนะครับนะก็ยังต้องระเบิดทิ้งเพราะว่าแรงกดดันของน้ำมหาศาล ถ้าเรามองถึงระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยนะก็คล้ายๆแบบนี้นะครับคือว่านะวิกฤตของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมันยังไม่จบนะดูเหมือนมันยังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเฟดจำเป็นต้องพิมพ์เงินนะครับออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อพยุงเศรษฐกิจนะครับการพิมพ์เงินมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็เหมือนการเติมน้ำไว้ในเขื่อนนะครับนะยิ่งเติมมากมันมีแรงกดดันนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆทำให้ นะครับการควบคุมที่ประตูน้ำนะประสิทธิผลประสิทธิภาพในการควบคุมความเร็วปริมาณน้ำเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะมันเฟดเนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะว่าเขื่อนเนี่ยจะพังหรือเปล่ามันมีสัญญาณแตกร้าวหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดแตกร้าวขึ้นมามันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่พุ่งสูงขึ้นหรือเงินเฟ้อมโหฬารที่ควบคุมไม่ได้นะครับเหมือนกับน้ำท่วมนั่นเองซึ่งมันเคยเกิดขึ้นในสมัยของเยอรมันนะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับนะที่มันเกิดเงินเฟ้อนะครับมโหฬารพิมพ์เงินออกมามากมายจนกลายเป็นขยะนะฮะและสุดท้ายก็ไม่มีค่านะครับผู้คนก็เอามาเล่นบ้างเอามาเอ่อ เผาไฟนะให้ความอบอุ่นในฤดูหนาวบ้างบางคนก็ไม่อยากเก็บนะก็ทิ้งเกลื่อนท้องถนนนะครับมากมายนะครับหรือที่จะเกิดขึ้นใน ทศวรรษที่ผ่านมานะครับอย่างในประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะเมื่อมีการพิมพ์เงินออกมามากขึ้นมากขึ้นนะครับวันหนึ่งนะครับเมื่อมีการสูญเสียนะเสถียรภาพของค่าเงินเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเกิดภาวะเงินเฟ้อหรือว่าเงินเฟ้อมโหฬารนะครับซึ่งเกิดขึ้นเราจะเห็นว่าผู้คนเนี่ยเวลาไปซื้อนะสินค้าเนี่ยนะต้องหอบเงินกองโตไปนะก็เหมือนว่าเงินเนี่ยนะครับไร้ค่าลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในช่วงภาวะเงินเฟ้ออย่างเงี้ยนะผู้คนนะครับก็จะ ไปเก็บไอ้ที่เป็น safe haven นะที่สามารถปกป้องตนเองจากภาวะเงินเฟ้อได้ที่สามารถ storage wealth นะเก็บมูลค่าของสินทรัพย์เราได้นั่นก็คือทองคำนะที่ผมแนะนำว่าแต่ละท่านเนี่ยควรถือเก็บไว้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในภาวะที่มันเกิดเงินเฟ้อมา เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับผมก็เลยพูดภาพให้เห็นว่านะครับทำไมเฟดนะถึงมีการเปลี่ยนแปลงนะเป้าหมายนะหรือเปลี่ยนแปลงคำนิยามนะหรือหรือการใช้คำนิยามใหม่ว่าใช้เงินเฟ้อเฉลี่ยที่มีความยืดหยุ่น สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็แปลว่า เฟดเองก็ยังพยายามจะบอกว่านะครับ จะต้องนะครับนะปล่อยให้เงินเฟ้อเกิดขึ้นแล้วนะตามกราฟนี้นะครับ Phillips Curve คือปล่อยให้เงินเฟ้อเกิดขึ้นนะเพื่อให้มีการว่างงานต่ำที่สุดนะให้มีการจ้างงานมากที่สุดนั่นเองนะครับเริ่มที่จะไม่สามารถควบคุมนะครับประตูเขื่อนปริมาณน้ำนะครับความเร็วน้ำได้เหมือนเดิมนะในช่วงทศวรรษที่แล้ว สองพันแปด ถึง สองพันสิบแปด สิบเก้า นะครับนะเพราะว่าแรงกดดันนะครับจากเงินที่พิมพ์เข้ามาจากหนี้สินที่พิมพ์เข้ามาเนี่ยนะครับนะมันมีแรงกดดันนะครับมากนะฮะซึ่งทางเฟดเองก็อาจจะเกรงว่านะครับนะไม่สามารถทนทานต่อแรงกดดันนี้ได้นะครับเองนักลงทุนนะครับทั่วโลกก็มองเห็นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักลงทุนนะครับนะถึงยังสนใจการลงทุนในทองคำนั่นเองนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและสนับสนุนอาจารย์เสกเสมอมานะครับฟังดีๆนะครับแล้วค่อย คิดพิจารณานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ